เรียนประธานและคณะกรรมการการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทุกท่านครับ กับผม นายธรรมทัศน์ทองสำโรงนายอำเภอวังน้ำเขียวรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนข้อมูลผลงานของนายทรงยศเชิดกระโทกพัฒนากร ผู้เข้ารับการประเมินข้าราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชน ประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชนในครั้งนี้ ซึ่งบุคคลดังกล่าวนะใต้บังคับบัญชาของผมครั้งที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับในส่วนของการทำงานของว่าผมเนี่ยได้มอบหมายให้เป็นฝ่ายเลขานุการของโครงการรวมพลังโชคชัยร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ในการปฏิบัติงานที่ผ่านมานั้น นายทรงยศเชิดกระโทกเนี่ยได้ ช่วยเหลือในการทำงานให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จซึ่งสมัยที่ผมยังอยู่ตำแหน่งนายอำเภอโชคชัยนั้นได้มีการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับคนจนในพื้นที่ จำนวนทั้งสิ้นถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลังมูลค่าเกือบสิบห้าล้านบาทซึ่งทั้งหมดนั้นมาจากการระดมสรรพกำลังของพื้นที่อำเภอโชคชัยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเงินทุนนะครับเรื่องของกำลังแรงงานแล้วก็เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับโดยการใช้การร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนนะครับการทำงานของโครงการรวมพลังโชคชัยร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับ เราได้มีการทำงานเป็นสามระดับด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือระดับอำเภอได้มีการจัดตั้งกองทุนการกุศลย่าโมอำเภอโชคชัยขึ้นมานะครับ โดยเป็นกองทุนหลักในการที่สนับสนุนการดำเนินงานให้สำเร็จลุล่วงนะครับอันที่สองคือระดับตำบลก็มีการจัดตั้งกองทุนรวมพลังแก้จนของทุกตำบลนะครับโดยได้มีการรวบรวมทั้งทุนเงินทุนวัสดุและทุนแรงงานจิตอาสาในการที่จะช่วยให้งานนี้ประสบความสำเร็จ และระดับหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่จะเป็นผู้ผลักดันและก็เป็นการรวบรวมพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันช่วยเหลือผู้ที่มีความลำบากยากไร้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยนะครับจากการทำงานที่ผ่านมานะครับนายทรงยศเชิดกระโทกพัฒนากรท่านนี้ผมขอเรียนนะครับว่าเป็นผู้ที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานอย่างดียิ่งนะครับและเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโชคชัยนะครับผมได้สัมผัสการทำงานนะครับเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งและเป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นนะครับสมควรที่จะได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเรียนว่าผมเองเนี่ยรับราชการมาก็สามสิบกว่าปีเป็นนายอำเภอมาก็เป็นสามอำเภอแล้วนะครับก็เพิ่งเห็นพัฒนากรที่ทุ่มเทในการทำงานนะครับอย่างสุด ความสามารถ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยเหมือนเช่นนายทรงยศเชือกกระโทกเนี่ยหาได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากขอความอนุเคราะห์นะครับคณะกรรมการได้ช่วยสนับสนุนให้บุคคลดังกล่าวเนี่ย ได้รับการคัดเลือกนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจทำให้คนที่ทำความดีเนี่ยได้รับการ ยกย่องเชิดชู ให้สมกับที่เขาได้ตั้งใจทำความดีเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ให้เราเข้าไป ช่วยเติมชีวิตให้ดีขึ้นมา ให้เราเข้าไปชาวกรมการพัฒนาชุมชน ตื่นแต่เช้าสดใสอีกวัน ออกไปหาผู้คนมากมายด้วยหัวใจ ที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น ให้ชีวิตอยู่ดีกว่าเดิม จากรากฐานเราพัฒนาให้ท้องถิ่น ก้าวไกลได้อย่างยั่งยืน ชาวบ้านดีใจชุมชนเข้มแข็ง